เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆ ใจเย็นเราชนะได้นะ โอเคฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับ Cookie Run Tower of Adventure กันต่อ Adventure Adventure อะไรก็ว่าไป วันนี้เราจะมาเล่น Time Attack ให้ดูแล้วกันนะ ถ้าเล่น Time Attack เหลืออีกสามวัน ผมเล่นไปที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ได้ตึงขนาดนั้น คือเล่นแค่พอได้เพชรก็พอนะ คือด่านแรกไม่เท่าไหร่ด่านสองก็นิดนึง ด่านสามนี้อุ่นๆ <laughs> แต่ละด่านนี้แต่ว่ามันได้เพชรทุกอันอ่ะก็ควรจะเล่นทุกคนนะ บางคนอาจจะเห็นแล้วท้อแท้ ท้อแท้หมดกำลังใจเพราะดูดิมันเล่นกันห้าสิบวิอะไรเนี่ยโอ้โห ยอดมนุษย์ทั้งนั้น อ่ะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วกัน ตัวที่เราต้องมี เอ่อ คุกกี้ตัวนี้ ที่เราต้องมีแล้วที่เหลือก็ตัว วิ่งวิ่งสักตัวตัวที่ speed เก้าร้อยนะดู speed ก็ได้ ดู speed นี่ความเร็วเคลื่อนที่เก้าร้อยเห็นไหม อ่ะติดตั้งด่วน โอเค ติดตั้งด่วนไปเราไม่ได้ใช้โจมตีแล้วตัวพวกนี้เราใช้โซดาตีแค่ตัวเดียว แล้วก็ไอตัวนี้ยังไงทุกคนก็ต้องเกลือเราเหมือนกันหมดทุกคนปะไอตัวเนี้ยอย่างไรอย่างน้อยมันต้องมีหนึ่งดาวอ่ะ มันจะสไลด์ได้สองที แล้วก็บวกอันนี้อีก เปลี่ยน เอ่ออันนี้ cooldown ของ dash ลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคประมาณนี้ตัววิ่ง โกยทยม งั้นเราจะไปให้ดูนะอาจจะทำสถิติสูงเดิมไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจมาถึงแล้วให้กดสไลด์รัวๆจิ้ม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  วิ่ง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  ให้ดูขำๆสไลด์สไลด์ปุ๊บสไลด์ปุ๊บอย่างนี้วิ่งไปสไลด์เปลี่ยนตัวไปสไลด์เปลี่ยนตัวปุ๊บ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 อย่างนี้ไปกดกดไป ระวังตอนสไลด์ตัวพลิกอย่างเดียวอะตัวพลิกสไลด์มันมีโอกาสเด้งกลับนะแต่ตัวพลิกก็วิ่งเร็วนะ ค่อยๆสไลด์ ฮึบ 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 ฮึบฮึบ ฮึบ เปลี่ยนเป็นโซดาตาสิงแล้วก็ฟาดเข้าไปฟาบ ไอ้คนนี้ตะกี้ธรรมดาก็ตายแล้วโอเค เตรียมสไลด์ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบไม่สนลูกใครสไลด์อย่างเดียว ปาดหนึ่ง ปาดสองปาดสามสไลด์ สไลด์ ลูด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 เตรียมครับเตรียม ไปให้ไวที่สุด สไลด์ สไลด์ ไป let's go พอถึงตรงนี้ปุ๊บเตรียมให้ตัวนั้นมา ปาด ปึ๊บ คือมันก็ต้องมี damage นิดนึงอ่ะ ให้มันแบบทีเดียวตายจะได้ไวๆฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบสไลด์ สไลด์ เร็วๆครับอย่าช้าครับพี่ไม่ชอบฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอ้ยอีกแค่กดผิด โอ้โหเมื่อกี้สไลด์เกือบมานิดนึงไม่เป็นไร ประมาณนี้ด่านแรกไม่เท่าไหร่ ด่านแรกก็เฉยๆ ด่านหลังเริ่มอุ่น เราได้คะแนนก็พอแล้ว อืม ช้ากว่าเดิม ของเดิมหนึ่งจุดสามป่ะเอาแบบพอผ่านพอเจ็ดร้อยก็โอเคแล้วป่ะ ไม่ต้องถึงขั้นยอดมนุษย์มากอันนี้แหละ อันนี้ก็อุ่นนิดนึง คืออุ่นอุ่นต้องกดปุ่มนี่แหละ ผมกดไม่ค่อยติดไงปุ่มอ่ะ ไป จะมีปุ่มให้เรากดอ่ะมันกดลำบาก มาถึงก็สไลด์แดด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 เฮ้ยมันไม่ใช้จอยมันไม่ยอมกดวิ่งฮึบ ฮึบค่อยๆไป ฮึบ ฮึบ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  ฮึบ ด่านนี้มี ศัตรูมันมีมันก็ค่อนข้างถึกนะที่ขนาดใช้โซดาฟันนั้นเนี่ย โอ้ยฟันไม่โดนอีกเจ้ย ฮึบ อ๋อเรียบร้อยเนี่ยมันจะมันจะงุนงิดตรงนี้แหละ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฟันฟันฮึบ ฟันฟันสไลด์โอ้ย สไลด์ฟันฟันปึ๊บสไลด์ปึ๊บสไลด์ ปึ๊บสไลด์ ฟาด วาบ เนี่ย ผมหัวร้อนกับไอ้ตรงนี้แหละกดไม่ติดอ่ะ ผมใช้จอยเล่นไงกดลำบาก ฮึบฮึบปึ๊บ ฮึบโอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ กดเป็น combo ครับกดเป็น combo ครับค่อยๆกดครับไปครับ ไปครับวิ่งแบบไม่สนลูกใครปึ๊บปึ๊บ <laughs> ไอ้นั่นจะตาย ไอ้นี่เนี่ยโดนหัวร้อนเลยอันเนี้ย กดกด กด โอเคผ่าน ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ปาด อืมแม่งเอ้ยหลบอีก ด่านนี้ต้องมี damage นิดหนึ่งนะ ไม่มี damage ไม่ได้นะเนี่ย ต้องมี damage นิดนึง เมื่อกี้แบบกดปุ่มพลาดทีนึงอ่ะ เออมันก็เลย เร็วกว่าเดิมป่ะ <laughs> รู้สึกเร็วกว่าเดิมนิดนึงวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะไปย้อนคลิปดูเองแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้เราได้เจ็ดร้อยแล้วก็โอเคแล้วป่ะนี่อันนี้อันนี้เลย คือผมแบบไม่มีตัว damage อะไรเยอะขนาดนั้นไง นี่เลย อันนี้ต้องใช้ ต้องใช้ตัวยิงนะ หรือใช้ตัวอะไรก็ได้ที่มี damage แต่ผมใช้ตัวยิงเอาง่ายดิ อืม คุกกี้ไลท์ ก็ damage ก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ก็พอได้ คือเรายิ่ง damage เราน้อยอ่ะยิ่งเหนื่อย อ่ะไป อันนี้เราแบบว่า ติ๊กตรงนี้ด้วยนะเวลาเราโดนโดนตีทีหนึ่งอ่ะและไร้ที่ติคือห้ามโดนโจมตีเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ เวลาเราโดนโจมตีก็คือจบเกม ผมจะบอก trick ให้ ว่ายืนตรงไหน เอาง่ายๆอาชีพคนที่มี damage อะง่ายด่านเนี้ย ง่ายง่ายกว่าไม่มี damage อะเพราะเพราะว่าเราต้องทนอยู่สนามนานนานกว่าคนที่มี damage ไง คือผมไม่ได้เล่นเข้าไลฟ์เป็นตัวหลักด้วยไง ปึ๊บ เข้าไปก็ปูเลยฮะ ปูปูแล้วก็ แล้วก็ยืนตรงกลางฮะแล้วก็ยิง ยิง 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 ระวังสายฟ้าหน่อยปะอุ้ยยืนผิด เอาไหม ห้ามยืนตรงช่องตรงกลางนะให้ให้เรายืนตรงเส้นนะ เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาด เล่นแล้วหัวอุ่น อุ่นเลยครับอันนี้งานนี้อุ่นแน่นอน ขนาดเล่นให้ดูยังอุ่นเลย ยืนตรงมุมมุมไว้ยืนมุมไว้ ให้เรายืนมุมไว้ยืนมุม ไอ้ตัวโม่โม่เนี่ยอันตรายสายฟ้านะ ต้องรีบรีบฆ่ามัน คือผมไม่ค่อยมี damage ไง มันก็เลยดูลำบาก ให้ยืนตรงกลางนี้ยืนตรงกลางเลย พอมันหมุนเข้ามาสี่มุมนี้กด ulti เอาชิบหาย ulti ไม่มี ยืนตรงกลางยืนตรงกลางไว้ ยืนตรงกลางไว้ยืนมุมเห็นไหม ไอตัวใหญ่อันตรายระวังไว้ โอเค เวลามันตีมันก็จะตีเป็นอย่างนั้นแหละ ปึ๊บยืนแบบนิ่งๆไว้เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นเราชนะได้นะ ปึ๊บ ยืนนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆยืนนิ่งๆไว้ตรงเนี้ย มุมอร่อย น่าจะผ่านแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้อาจจะได้เวลาไม่ค่อยดีอะ เอาแค่ผ่านก็พอปะ ผ่านก็หัวร้อนแล้ว ประมาณนี้แหละ ก็คือยืนตรงกลาง ยืนตรงกลางไว้เราจะไม่โดนตรงหัวมุมสี่เหลี่ยมสี่มุมอะ โคตรร้อนอะ ไร้ทิศให้สองนาที ก็เราก็ต้องเล่นหลายรอบนะ เล่นยิ่งเล่นยิ่งร้อนนะ ในผมทำไว้หนึ่งจุดเจ็ดห้าห้าเจ็ดแค่นี้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ประมาณนี้นะเล่นพอผ่านก็พอแล้วอย่างน้อยก็ได้เพชรเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยได้พันนะ ได้เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดเจ็ดสิบสี่ได้ พันแปดเลยนะใช้ได้จะได้อีกสามวันรีบๆเล่นกัน โอเควันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเอาไว้เจอกัน see you again next time.